เดี๋ยวจะทำไก่ทอดน้ำปลาสูตรที่แบบง่ายมากนี่เลยจูน่ากินไหมลูก
อร่อยไหมครับ
ดีๆอร่อยไหมฉันอยากรู้
อร่อย
พอดีอร่อยกรอบหอม
มีขนมกิน
ช่วยเหลือตัวเองเบื้องต้นให้ได้ จะพามาซื้อขนมแต่ว่าเขาบอกว่า ขนมอะไรนะจุน
ขนมทีละอัน
ขนมอะไรอ่ะ มีขายที่ไหน สั่งซื้อที่เซเว่นแล้วถ้าเราแวะเซเว่นเราจะเจอขนมอันนี้ไหม
ก็ไม่รู้นะ
อ้าว เออไปหายายแล้วก็จะพาเด็กไปเล่นนะ
วิ่งไล่แปะ
อากาศดี เนี่ยเรามีผู้รู้แล้วเป็นพี่คนโตเขาขนมที่จุนบอกชื่อขนมอะไร
กินนะไปตั้งเข้ามาดิ
สู
ใส่20 เม็ด
เพชรไหล วันนี้เด็กหยุดนะเดี๋ยวจะทำไก่ทอดน้ำปลาสูตรที่แบบง่ายมาก ต้มไก่ใส่เกลือเข้าไป อ่ะโอเค เราเอาไก่มาล้างให้สะอาดก่อนนะเดี๋ยวเราจะกรีดเนื้อไก่เพราะว่าเวลาหมักอ่ะมันจะได้เข้าเนื้อนี่เราก็กรีดนี่ ชืบชืบ เดี๋ยวเอาไก่ไปล้างอีกรอบ โอเคเราล้างไก่อีกรอบเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราจะใส่น้ำปลาไปเลยน้ำปลาที่เราใช้ก็เป็นน้ำปลาที่พะรสอ่ะเค็มหอมแล้วก็มีความหวานนิดๆนะ ใส่ไปเลย หมักไว้สักประมาณ5นาที10นาทีแล้วแต่ชอบนะถ้า5นาทีก็จะเค็มน้อยถ้าเกิด10นาทีเขาก็จะออกมาเค็มมากหน่อย เดี๋ยวเราจะใช้เป็นหม้ออบลมร้อนมันสะดวกสบายมากเลยแล้วเราก็เอาเนี้ยลองเพื่อที่จะให้มันทำความสะอาดง่ายใส่ไก่ลงไปจ้ะ เราเอาหนังขึ้นก่อนนะ อันเนี้ยก็ใช้เวลานานกว่าทอดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเราก็จะอบแบบครั้งละ30นาที แล้วก็ พลิกอีกทีหนึ่งก็30นาทีก็นานอยู่นะ เดี๋ยวดูดีกว่าว่ามันจะออกมาสุกทั่วถึงไหมอาจจะครั้งละ20นาทีก็ได้กลิ่นหอมมากเลยหอมน้ำปลา20นาทีก่อนแล้วกัน
หนูไม่ทิ้งนะแม่เพราะว่าหนูล้างแล้วหนูจะเอาไปเล่นแบบเนี้ย
ทำแบบไหนอะ ไหนเอาใหม่เอาใหม่
หนูจะเอาไปเล่นแบบเนี้ย
มันเล่นได้ด้วยเหรอลูก
ใช่
อ๋อ อ๋อ มันกิ้งได้แบบนี้
แล้วมันทำได้แรงที่สุด
ทำยังไง อู้อู้อู้อยู่ไหน อืม อืมรู้วิธีทำมาจากไหนเนี่ย
เอาก็หนูเล่นตั้งแต่ตอนนั้นอะพี่กรณ์บอกว่า ยุ่นมันเล่นแบบนี้ได้ด้วย
อ๋อ พี่กรณ์บอกเหรอคะ
ใช่ ล้างอันนี้แล้ว
ฮะ
หนูล้างอันนี้แล้วหนูอยากกินน้ำมาก
เติมได้ลูก เอาน้ำเย็นไหม
ก็หนูล้างอันนี้
ล้างแล้วเหรอคะ อ๋อโอเค
มีขนมกินอยู่
วันนี้ต้องกินวิตามินซีกี่เม็ด
หนูกินไปแล้ว4 เม็ด
โอเค ครบ เติมน้ำเองได้แล้ว แม่ไม่ต้องทำให้แล้ว
แต่หนูปิดแม่สนิทกลัวหนูปิดไม่สนิท
ปิดสนิทไหมอะอันนั้นอะขวดอะค่ะ มาเอาฝามาปิด โอ้โห จะตกไหมล่ะ <laughs> ช่วยเหลือตัวเองเบื้องต้นให้ได้ โอเค แล้วก็เช็คดูนะว่ามันสนิทหรือเปล่าลูก อ่า แม่ดูที่แน่นโอเคไหมโอเค หลอด ครับ เรียบร้อย น่ากินมาก 20 นาทีก็ได้นะ เดี๋ยวจะพลิกอีกด้านหนึ่งแล้วก็ไปเข้าอีก 20 นาที ดูน้ำมันมัน ดูดิ 20 นาทีกำลังดีนะทุกคน ว้าว น่ากินมาก อุ้ย น่ากิน ดูดิ อีกเลย เสร็จแล้วครับ มันจะร้อนนะ อู้ น่ากินมาก จัดสวยๆก่อนนะ นี่เลย จูน่ากินไหมลูก
แม่ถอย
อะไร
เนี่ยจัดแบบเนี้ยเหมือนเราไปนั่งกินร้านเลย
จัดแบบไหน
เนี่ย
ไหน
สวยจริงมีแดดออกมาก
ไหน จัดแบบไหนแบบเนี้ย มันสวยยังไง
โอ้โหแดดออกมันโคตรสวยอ่ะ
เอารอ อย่างเงี้ยเหรอ
เหมือนเราไปเที่ยวเลยเนาะ
เออ <laughs> โหดูวิว <laughs> โอเค เดี๋ยวหนูต้องรอให้มันเย็นก่อนลูก อร่อยไหมครับ ร้อนร้อนร้อนไหม ดีๆอร่อยไหมฉันอยากรู้
อร่อย
อืมกรอบไหมลูก ไหนไหนทำเสียงแบบเคี้ยวๆสิ เดี๋ยวเรามาลองชิมบ้างว่ารสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวลองนี้นะ อืม เค็มพอดีเลย แล้วหอมปลานิดๆ อร่อย หอม
ตรงนี้กินได้ไหม
กินได้ครับ มันจะแบบ เหลืองๆกรอบๆอร่อยนะจุนเนาะ อร่อยไหมลูก อร่อยตอนแรกว่าจะแบบ ด้านหนึ่ง30 นาทีอีกด้านพลิกอีกด้านหนึ่งก็30 นาทีแต่ว่าด้านละ20 นาทีก็คือพอดีเลยนะแบบพอดีอร่อยกรอบหอมมันก็จะมีข้อเสียตรงที่มันเปลืองไฟเพราะว่ามันเป็นหม้อทอดไร้น้ำมันที่แบบใช้ไฟฟ้าเนาะมันก็เลยแบบ น่าจะเปลืองไฟแหละประหยัดแบบแก๊สแล้วก็ประหยัดน้ำมันแต่ว่าเปลืองไฟ อร่อยทำง่าย ทุกคน ตอนนี้ก็ประมาณ4 โมงเย็นแล้ว เราจะพาเด็กออกไปเล่นแล้ว วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ก็หยุดเรียนวันนี้อีก1 วันนะคะ วันนี้ก็อยู่ด้วยกันทั้งวันเลย ก็มีกิจกรรมด้วยกันเยอะ
วันอาทิตย์อ๋อวันอาทิตย์
จะพามาซื้อขนม แต่ว่าเขาบอกว่า <laughs> ขนมอะไรนะจุน
ขนมพื้นละอัด
เอาใหม่
พื้นละอัดขนมพื้นละอัด
คือละอาคืออะไรอ่ะ มันเป็นแบบไหนอธิบายให้แม่ฟังหน่อย
อันที่เป็นแผ่นๆน่ะ
แผ่นๆแบบไหน
อันที่พี่นนท์เขาเอาไปห่อกับไอติมโมจิอะ
ยังไงอ่ะ
ขนมพื้นละอัดนะ
อธิบายใหม่แม่นึกไม่ออกเลยลูก
ก็ขนมพื้นละอัดที่พี่นนท์เขากินน่ะ
คือละอัด อีหยังขนมอีหยัง <laughs> บ่รู้ ขนมอะไรอ่ะ มีขายที่ไหน
ก็แบบนี้
ที่เซเว่นเหรอ
ต้องสั่งซื้อเอา
ฮะ
สั่งซื้อเอา
สั่งซื้อที่ไหนคะ
ก็สั่งซื้อที่เซเว่น
สั่งซื้อที่เซเว่น แล้วถ้าเราแวะเซเว่นเราจะเจอขนมอันนี้ไหม
ก็ไม่รู้นะ
อ้าว
ก็ต้องแต่มันต้องดู หลายเซเว่นก่อน
ต้องดูสายหลายเซเว่นเลยเหรอ
ใช่ ถ้าไม่มีก็สั่ง
ขนมอะไรอ่ะ
ถ้าไม่มีก็สั่งแม่
สั่ง สั่งได้ค่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไรเนี่ยแหละ
ยี่ห้อ ยี่ห้อ
ยี่ห้ออะไรพูด
ยี่ห้อ ยี่ห้อแบบไหน
มันชื่ออะไร
ขนมพิละอัดเนี่ย
ขนมอะไรพื้นละอา <laughs> งงอ่ะเดี๋ยวพาไปเล่น
มันเป็นผลไม้อะ
เป็นผลไม้ เป็นผลไม้แบบไหนคะ
ใช่ มีสตรอเบอรี่กับบลูเบอรี่กับองุ่น
มีสตรอเบอรี่กับบลูเบอรี่กับองุ่น
กับ ใช่
อ่า ขนมอะไรอ่ะ
แล้วก็
ขนมอีหยัง
รสสตรอเบอรี่
มีสตรอเบอรี่
รสส้ม
มีส้ม
ขนมอันเนี้ย เพื่ออัดนะขนมเพื่ออัด
ครับครับอ่ะเดี๋ยวนึกออกเดี๋ยวจะพาไปซื้อแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราไปเล่นกันก่อนใช่ไหม
ขนมเป็นสี่เหลี่ยมอันใหญ่ๆนะ
เออโอเค เดี๋ยวถ้านึกออกหรือว่าจำได้แล้วเดี๋ยว จะได้กินเออแต่ตอนนี้เราจะไปไหนคะ
ไปหายาย
เออไปหายายแล้วก็จะพาเด็กไปเล่นนะ ถ้ากลับมาจากโรงเรียนใช่ไหมเราจะให้น้องทำการบ้านก่อนใช่ไหมคะแล้วก็จะพาไปเล่นก็จะมีเดอะแก๊งของเขาอยู่ที่บ้านยายนะเล่นกันทุกวันนะคะถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ก็ประมาณ4 โมงเย็นเดี๋ยวเราก็จะพาเขาออกไปเล่นเต็มที่เลยกลับบ้านประมาณ1 ทุ่มเอออ่ะเดี๋ยวไปดูว่าเล่นอะไรกันบ้าง วันนี้อยู่กันทั้งวันเนี่ย
เล่นนี่ ลิงไรแปะแม่ถ่ายหนูไว้นะ
โอเคไปปะ ครับ อ่ะรัดเข็มขัดก่อน โอเค
ที่ใจเก่า
เอารัดเข็มขัด รัดเข็มขัดพร้อมเดินทางพร้อมยัง
อ้วนไปนะครับ
อืม อ่ะพี่นนท์บอกว่าไง
พี่นนท์บอกว่าวันนี้พี่นนท์จะ มากินขนมเพื่ออัดมาห่อไอติมโมจิกัน
แล้วยังไงต่อมันจะเป็นลักษณะแบบไหน
เวลา เอาขนมเครื่องอัดไปห่อไอติมโมจิใช่ไหมขนมเครื่องอัดมันจะแข็งปุ๊ก แล้วมันก็จะกรอบด้วย
เอาแล้วกรอบ
กระดอบกระดอบ
แล้วมันเป็นสีอะไรคะ
มีทุกสี
มีทุกสี แบ่งตามรสชาติเหรอหรือยังไง
มันมีหลายรส มีสีรุ้ง สีรุ้งอะ
เป็นสี่เหลี่ยมหรือวงกลมหรือว่ายังไง
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมแม่คิดไม่ออกเลยลูกเนี่ยเรามีผู้รู้แล้วเป็นพี่คนโตเขาขนมที่จุนบอกชื่อขนมอะไร
ฟูลอัพ
เออจำชื่อไว้นะเดี๋ยวจะพาทำนะจุน
โอเค
เออ
คนนี้
ซื้อได้ที่ไหน
ที่เซเว่นถ้าไม่มีก็
เซเว่น
สั่ง
โอเค
ไปก่อน
เออไปเล่นกัน บ๊ายบายก่อนบ๊ายบา
บายบาย
ย
เร็ว
ชีวิตของเด็ก
เอ็ม
กลัว กลัวค่ะ ใส่แมสเล่น อืม อากาศดี
กินนะไปตักเข้ามาดิ
อืม
ส้มตำเป็นไงอะเค็มไหม
เผ็ด
เค็มไหม
เผ็ดหลาย
ห่วงให้ลูก
อืมคำแรกก็คือเผ็ด
ใครจะรูปไหวเว้ย
อืมสู
ใส่20 เม็ดอะ
เผ็ดหลาย
เอา พอแล้ว
อืม
บอกเลย
แซ่บ
สิ่งกระดิ่งแมว